สวัสดีจ้ายายตาพัทยาจ้า <laughs> อยากกินข้าวอีกแล้วมื้อนี้กินข้าวค่ะ มากินแกงเด้อ มากินแกงปลาค่อใหญ่ใส่ผักอีหุ่มกับยายตาจ้า ผักอีหุ่มก็อยู่สวนล่ะค่ะ ปลาค่อก็น้องเพิ่นไปหาใส่เบ็ดได้ ขิมใหญ่ๆค่ะ ตัวนี้ประมาณโล 2 ขีดนี่แหละ แกงปลาค่อใหญ่ แล้วก็แจ่วบักพริกดิบจ้า ใส่ปลาแจ่วปลาแดก ใส่แจ่ว โอ้ หิวข้าว หิวข้าว กองข้าวเหนียว ข้าวเหนียวสารคามจ้า กองใหญ่ กองใหญ่ อุ้ย ควันหวนๆอยู่ หองก็เฮ็ดแล้วจ้า ยายไปสวนมา หองก็แล้ว สิแม่นมันเปียโพดบ่ บักเอก ผักอีหุ่ม มัวแต่ย่างไปหั้นไปนี่อยู่ ออกมาผักอีหุ่มสุกโพด อู้ หัวปลา นะจ้า ฮ้อน ฮ้อน ตอนปลา ผักอีหุ่มก็อยู่สวนล่ะ ดกดกปีนี้ อันเอาแกกเอ็นตัวไปให้ผู้นี้หลาย นี่ล่ะค่ะ ก็ยังหลายอยู่ หลายต้นอยู่ สามต้น ต้นอีหุ่มต้นใหญ่อยู่ จ้ะ ไว้นี่ซะก่อน มาเด้อค่ะ มากินนำกัน แกงปลาค่อใหญ่ใส่ผักอีหุ่มจ้า บ้านนอก บ้านนอก ลาวๆ บ้านนอก ประเพณีบ้านเฮา ตอนปลาค่อใหญ่ เปียไปกันมา เอาจานมาก่อนเนาะ จะใส่เปียก ว่าสิปอกแบบ แกงส้มก็ยันมันไม่ได้อารมณ์เวลากิน <laughs> มันตอนปลา ปลา รีบ ปลาเพิ่นหาเองกับบ้านมันก็แซ่บกว่าปลาเลี้ยงเนาะค่ะรสชาติมันก็ต่างกันเด้ กินของป่า แซ่บ โอ้เสียดายปลาอีหุ่มเปียไปจังหน่อย แกงใบย้ายยางไปใส่เนาะ กลับมา ลืมแกงผักอีหุ่ม เปียซ้ำบัดนี้ โอ้แซ่บอ่ะ หวานจุดว่าหวานหวานปลาคอไหม หวานเนื้อ เข้ากันเนาะแกงใส่ผักอีหุ่ม แกงใส่อีลุ่มแกงใส่ดอกผักกาดเนาะค่ะขันยาง กะหล่ำดอก เปื่อยหมด ปลาคอ มีหุ้มหวาน มื้อหน้ายายตาแกงใส่ปลาย่างเนาะ เปีย วันอาทิตย์ก่อน อาทิตย์เอาหั่น แล้วก็ตัดมาแกงส้ม แล้วว่าลอกเปียกออกหมด เอาแต่เนื้อมันกินง่ายแน่นั่น เผ็ด ตอนเนื้อปลาค่อขาวๆจ้ะ แซ่บ นึ่งคือสิแซ่บ นึ่งจ้ำแจ่ว ใส่ผักอีตู่หอม ใส่ผักหลายๆ ปลาค่อ แซ่บแฮง หวานจ้วยจ้วยจ้วย <laughs> บ่แม่นน้ำตาลก็หวาน แซ่บ หัวปลาบ่ได้แทะครับ โอ้ ปลาค่อ แซ่บ แซ่บมาก โอ้ย ทั้งแซ่บทั้งอิ่ม โอ้ย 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 มีแฮง อิ่มแล้วจ้ะ อุ้ย เผ็ด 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 อร่อย อร่อย อย่างนี้ก็ตามด้วยน้ำดื่มแมมมอสจ้า จ้า อิ่มแล้ว ทั้งอิ่มทั้งแซ่บ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ จุ๊บๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ